แฟนๆแห่ยินดี นาตาลีเดวิส ตรวจขึ้นสองขีดโชว์ท้องน้อยๆแบบแฮปปี้มากๆ ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของคนในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้หลังล่าสุดดาราและนักร้องดังยุค เก้าสิบ อย่างสาว นาตาลีเดวิสได้ออกมาเผยรูปท้องน้อยๆของตนเอง และภาพอัลตราซาวด์ลูกในท้อง โดยเธอออกมาอัปเดตข้อความสุดยินดีว่า วันนี้มีข่าวดีมากบอกค่ะ ยินดีต้อนรับสาวน้อยสู่ครอบครัวของเรา ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะลูกกบ พี่เบน at โอ baby เบนเตรียมตัวเป็น big brother to his little sister แล้ว เลื่อนไปดูในคลิปน่าจะพอดูออกว่ามีแววแสบซนแน่นอน ใดๆคือท้องสองออกเร็วมากสามเดือนนิดๆยังขนาดนี้ ครบกำหนดคลอดจะขนาดไหน งานนี้หลังจากสาวนาตาลีลงเรื่องราวไป หลายคนก็ไม่พลาดมาไลค์และแสดงความยินดีกับเธอ ชมว่าเธอสวยและคิดว่าเด็กในท้องเพศไหนกันแน่ บ้างก็บอกว่าแม่สวยมากและท้องนูนมาก บ้างก็บอกว่าอยากเห็นแม่ท้องสามเลยเป็นต้น